ครับพบกับผมคนมักม่วนมื้อนี้นะครับ ผมก็สิมีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นเพนียดของอาจารย์บานนะครับผม นี่ นะครับ เพนียดสวยๆของอาจารย์บานนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งรายละเอียดนะครับ ว่า มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ของเพนียดอาจารย์บานนะครับ นะครับก่อนอื่นเลยก็คือ เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดต่างๆให้ฟังนะครับ กรงนะครับ หรือว่าภาษาบ้านผมเอิ้นตุ่มนะครับ กรงเนี่ยจะเป็นแบบหัวไม่ถักนะครับ จะเป็นแบบ เขาจะถักหัวประมาณนี้นะครับ ของอาจารย์บานนะครับ แล้วผมก็สั่งมาเป็นแบบนี้ เพราะว่าดูแล้วมันโล่งดีนะครับ มันโล่งดี มันไม่ทึบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราถักหัวเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทึบนะครับ ผมก็เลยไม่ชอบก็เลยสั่งเอาแบบนี้นะครับ และก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ส่วนรายละเอียดของประตูนะครับ ก็จะ มีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็คือล็อกได้นะครับ ขออนุญาตจับมือเดียวครับผม นี่นะครับล็อกได้นะครับ ส่วนตัวรางตบนะครับ ก็คือสปริง ค่อนข้างที่จะแข็ง แข็งดีมากนะครับ แข็งมากนะครับ มาดูรายละเอียดของรางตบกันนะครับ สปริงนี่แข็งมากนะครับ แข็ง พอเวลาไอ้รางตบเนี่ยมันตบลงมานะครับ ตรงปลายเนี่ยมันจะไม่อ่อนนะครับ ผมเห็น เพนียดบางตัวเนี่ย พอตบลงมาแล้วตรงนี้จะไม่ค่อยแข็งนะครับ จะอ่อนๆนะครับ อันนี้คือ ข้อดีนะครับ ของเพนียดที่แข็งนะครับ ส่วนตัวคอนนะครับ คอนเพนียด ผมสั่งอาจารย์ให้ทำคอนชี้คอนสูงแบบนี้นะครับ เพราะผมชอบลักษณะนี้นะครับ ผมจะไม่ทำคอนโค้งลงมาอย่างนี้นะครับ เพราะผมไม่ชอบนะครับ ก็จะมี เล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับ กลไกก็เหมือนเถนกดลานทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีตัวล็อกตัวปิ้นล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนคอนก็จะทำรูปร่างลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวไม้นะครับ ก็จะเป็นไม้ สักหรือไม้ประดู่ที่หาได้นะครับ ก็จะเป็นไม้สักไม้ประดู่นะครับที่หาได้ หากเกิดว่าใครมีไม้ ดีๆนะครับ อยากจะ ส่งมาให้ช่างทำเนี่ยก็ลองติดต่อคุยกับช่างดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์โทรกับ Facebook ไว้ให้นะครับ ใครที่สนใจนะครับผม แล้วไฮไลท์สำคัญนะครับของเพนียดอาจารย์บานเนี่ยผมชอบที่สุดเลยก็คือ น้ำหนักที่เบามากนะครับ เบามากๆนะครับผมเบามาก จะอยู่ประมาณ5ขีด6ขีดไม่เกินนี้นะครับ เบาจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำลักษณะนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านกลัวมันหักหรืออะไรท่านก็ใช้เหล็กเนี่ยดามยาวมาจนถึงนี่เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ดามยาวมาสุดนี่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเพนียดมันเบาอยู่แล้วนะครับ เบามากนะครับ ใส่เหล็กเข้าไปนิดเดียวก็ไม่น่าจะหนักนะครับ ใครอยากได้รูปทรงแบบไหนหรืออะไรเนี่ยก็ลองคุยกับช่างดูนะครับ ส่วนตัวผมแล้วผม ชอบแบบนี้นะครับ ผมสั่งทำมาแบบนี้นะครับ พิเศษเลยนะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ ผมสวยมากนะครับ แล้วก็สปริงนี่แข็งมากนะครับ ดางตบเนี่ยจะไม่ตึงนะครับ ผมเพราะว่าถ้าตึงแล้วเนี่ย เวลาที่นกมันติดนะครับ มันจะดิ้นหรือว่ามันติดนานๆมันอาจจะหลุดได้นะครับ ผม ดางเพนียดก็ต้องเป็น หย่อนๆนี้นะครับ ผม โอเคครับ รายละเอียดก็มีเท่านี้ครับ ผมเพนียดอาจารย์บานนะครับ สวยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ